อ่ะมีอะไรให้องค์พ่อช่วยไหม ใช่ไหมท่านพี่
ใช่จ้ะน้องหญิง
หนูไม่สบายมาหลายวันแล้วค่ะแล้ว
มีอะไรท่านพี่
ไม่ดีเลย
ลุดลุด เอามือขึ้นดิพนมมือ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดน้องหญิงน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักที่สุด
น่ารักไหม
เฮ้ย ใครอะ เหมือนสลบเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยว ฉันช่วยเหลือคนอื่นไม่เป็นอะ ตามตามคนช่วยดีกว่า ฟาร์มฟาร์ม
อะไร
ไปช่วยหน่อยดีมีคนเป็นลมอยู่ข้างในนู้นอะ
มีคนเป็นลม
ใช่ผู้หญิงด้วย
จริงเหรอไปไปไป
เอ้า หายไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยฟาร์ม
อ่ะคนนั้นใครอะ
เอ้า นั่นนั่นมันผู้หญิงคนนั้นนี่นะแล้วทำไมผู้ชายพาผู้หญิงคนนั้นไปไหนอ่ะงั้นเราลองเดินตามไปดีกว่าว่าพวกเขาจะไปไหนกัน
อืมโอเคไป
อ่ะ ท่านพี่
ดูดิ เขาตื่นแล้วอะ ดูท่าน่าจะสนิทสนมกับผู้ชายนั้นด้วยอะ
เออเห็นผู้หญิงคนนั้นอะไม่เห็นกลัวผู้ชายเลยนะ
นี่ท่านพี่
น้องหญิงเป็นอะไร
อ่าน้องหญิงไม่มีแรงเลยท่านพี่ น้องหญิงเป็นอะไรอะท่านพี่
เดี๋ยวถามหลวงพ่อให้นะ
ใช่เขาน่าจะไม่ใช่คนลักพาตัวเนาะถ้างั้นเราไปกันดีกว่า
อ่ะ มา อ่ะ ยังไง
หลวงพ่อน้องหญิงเป็นอะไร
ยังไง
โอ้ยขาจมูก
บัว เว้ย เป็นไรไหมเนี่ย
เป็นไข้ไม่สบายตาแดงปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้
ลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนเร็วเนี่ยฟาร์มมันจะนั่งด้วย
โอ้ยเราจะมาแย่งที่นั่งคนป่วยทำไมวะ
นี่ฉันมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ฉันอะ ไปเจอผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้อะแกนอนสลบอยู่แล้วทีเนี้ยฉันก็เลยไปตามฟาร์มมาช่วยสรุปหายไปแล้ว แล้วเจออีกทีนะไม่รู้มีผู้ชายคนไหนมาหิ้วปีกผู้หญิงคนนั้นอะแล้วดูท่าแบบเหมือนเป็นแฟนกันเลยอะแก
จริงเหรอ
เขาจะงอนแฟนแน่ๆเลย
ใช่เห็นไหมล่ะ
ฉันอยากเห็นผู้หญิงคนนั้นจังเลยอ่ะ
เนาะดูแปลกๆเนาะ
ใช่ป่ะแล้วเขาเป็นไงอ่ะฉันอยากเห็น
ฉันอธิบายไม่ถูกอะแกเขาดูแบบแต่งตัวแปลกๆพิลึกพิลึกอะ
อืมเอ้ยจะว่าไปกี่โมงแล้วอ่ะ
อืมอ๋อประมาณสี่โมงอะแก
โอ้ฉันอ่ะนั้นคนมาดูอาการฉันด้วยไม่สบายมาหลายวันละเห็นเขาลือกันว่าอาจารย์คนเนี้ยดี
อืม
ฉันก็ขอขอให้ดีจริงแล้วกันนะ
อาจารย์อะไรอาจารย์หมอ
อืมทำนองนั่นแหละ
อืมโอ้โอ้
<coughs> ฉันไม่ไหวแล้ว
ดูท่าจะหนักจริงไม่เป็นไร
อุ้ยเขาน่าจะมาแล้วล่ะ เฮ้ย สวัสดีค่ะอาจารย์
คนนั้น มันมันคือ
เออเอารู้กับฟาร์มออกไปดินั่งลงพื้น ไป ไปไปไปเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ท่านพี่
ว่าไงน้องหญิง
อุ้ยแล้วสองคนนี้มันเป็นใครอะทำไมบัวให้พวกเรามานั่งไหว้อะไรแบบนี้ด้วย
อ่ะมีอะไรให้องค์พ่อช่วยไหม ใช่ไหมท่านพี่
ใช่จ้ะน้องหญิง
หนูไม่สบายมาหลายวันแล้วค่ะแล้วมันมีคนแนะนำมาว่าถ้าสมมุติมารักษากับอาจารย์นะคะอาการมันจะดีขึ้น
อืม ท่านพี่ช่วยถามองค์พ่อหน่อยสิเจ้าค่ะ
อืม
มีอะไรท่านพี่
ไม่ดีเลย องค์พ่อบอกว่ามีกรรมจากกุ้ง
กินของสดมาใช่ไหม
เฮ้ยรู้ได้ไงคะหนูชอบกินกุ้งมากเลยค่ะโดยเฉพาะกุ้งดิบ
เชื่อได้ไงวะ
นั่นไงว่าแล้วต่อไปเนี่ยนะลดละเลิกเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายนะ อ่ะพนมมือขึ้น
ลุดลุดเอามือขึ้นดิลุดพนมมือ
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ดอละโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของพระเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้สัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
สาธุดิ
เป็นไง ดีขึ้นไหม
<coughs> ยังรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่เลยอะค่ะ
มีอะไรท่านพี่
ยังเหลืออยู่
อืม แสดงว่ามันยังมีอะไรอยู่นะ เออเดี๋ยวพาท่านพี่กับน้องหญิงเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวอีกสักยี่สิบนาทีเดี๋ยวหนูพาอาจารย์ไป ทัวร์รอบบ้านนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์พักก่อนนะคะ
ได้ได้
ก่อนที่ให้อาจารย์พักตัวเองพักก่อน
ท่านพี่น้องหญิงอะน่ารักไหม
น่ารักสิ
ใครชื่อนี้น้องหญิงอาเดฟเองนะน้องหญิงน่ารักไหมน่ารักไหม
น่ารักที่สุด
ไหมท่านพี่น้องหญิงน่ารักไหม
น่ารักมากๆเลย
น่ารักไหม
น่ารักที่สุด
น่ารักไหม ท่านพี่น่ารักไหมน้องหญิงน่ารักไหมท่านพี่
น่ารักมากๆเลย
ท่านทั้งสองเป็นอะไรกันเหรอครับเห็นหวานกันเชียวเป็นแฟนกันหรือเปล่าครับ
เฮ้ยใช่ไหมครับ
อ่ะท่านพี่เราเป็นพี่น้องกันนะ เรารักกันนะนะ
<laughs>
นะท่านพี่นะ ท่านพี่เป็นอะไร เดี๋ยวน้องหญิงไปเข้าห้องน้ำก่อนนะท่านพี่นะ
โอเค
โอเคไหม
โอเค
ท่านพี่
เป็นอะไรวะ
เออนั่นดิ
น้องหญิงเป็นอะไร
อืมไม่รู้ไม่มีแรงท่านพี่ แต่อยากเข้าห้องน้ำนะท่านพี่
เดี๋ยวถามองค์พ่อให้นะ องค์พ่อน้องหญิงเป็นอะไร
ได้ไหม
น้องหญิงไปโดนอะไรมา
ไม่รู้ว่าท่านพี่น้องหญิงอยากเข้าห้องน้ำไม่มีแรงอ่ะท่านพี่ ท่านพี่ช่วยน้องหญิงหน่อย
โอเค ขึ้นมา
เออเออจะจะไม่จะไปไหนหรอคะ
จะพาน้องหญิงไปเข้าห้องน้ำ
แล้วเข้าด้วยกันได้เหรอครับมันมีแค่ห้องเดียวเอง
คือน้องหญิงอยากจะเข้าห้องน้ำ แต่น้องหญิงไม่มีแรงเลยต้องให้ท่านพี่ไปจับมือส่งพลัง
ใช่ต้องไปเข้าห้องเดียวกันเพื่อส่งพลังให้น้องหญิง
ใช่
ใช่
นะ
ถ้าเข้าห้องน้ำด้วยกันขนาดนี้ ล้างให้กันหรือเปล่าคะ
ไม่ล้าง แต่แต่ก็
ก็ก็ก็แต่แต่แต่บางทีล้าง
ก็ใช่
ใช่ตอนที่น้องหญิงมีพลังล้าง
ไม่มีแรงก็ต้องล้างให้ ท่านพี่หายเร็วๆไม่ไหวแล้วน้องหญิง
ไป
ปวดฉี่
โอ้โห นี่ สองคนน่าจะ แปลกๆนะเนี่ยหรือว่าพวกเราอยู่ตรงนี้ทำไมอ่ะกลับดีกว่าไป
มาแล้ว
เอา
เอาแล้ว ท่านทั้งสองคนหายไปไหนแล้วอ่ะ
ก็ไปเข้าห้องน้ำมาดิ
เข้าห้องน้ำด้วยกันเหรอ
ใช่ เข้าห้องน้ำด้วยกัน แปลกๆอ่ะบัว
โอ้ดี แปลกจริง อ๋อมาแล้ว
ขอบใจนะท่านพี่
ไม่เป็นไร
แล้วน้องหญิงน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารัก
แล้วเมื่อกี้ได้ล้างให้กันไหมคะ
ไม่ล้าง เออ
เออ
ก็
เออ
เอ้านี่ตาแดงมากแล้วนะรีบพาไปดูบ้านเถอะเดี๋ยวจะไม่ทันเอาเนาะใช่ไหมท่านพี่
ใช่จ้ะ
โอเคค่ะงั้นตามดิฉันมาเลยค่ะ
ไป
ทางนี้ค่ะ
อยากรู้จังว่าเขาจะพูดอะไรอีกอะ
แต่เราไม่ไปแล้วนะ
อ้าวทำไมอะ
ก็เราจะกลับบ้านไงไม่เห็นจะมีอะไรเลย
แต่ฉันว่ามันน่าสนุกดีนะฟาร์มฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะพูดอะไร
เออนายก็ไปแต่เราไม่ไป
ค่อยว่ากัน เจอกัน
ทางนี้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
โอ้โห
ตรงนี้ก็เป็นหลังข้างๆบ้าน มีอะไรอะคะ
มีคลื่น
คลื่นคลื่นอะไรอะคะ
คลื่นพลังศรัทธา
แล้ว
มันดีไหมคะท่านพี่
องค์พ่อบอกว่าไม่ดี
อ๋อแล้วเราจะทำไงอะ
ก็ต้องขายเลยอะรถคันนี้
โอเคค่ะงั้น เดี๋ยวขายภายในพรุ่งนี้เลยค่ะ ไม่เป็นไรเหรอคะ เป็นไรคะ
แรงมากตรงนี้แรงมาก
แรงจริงๆแรงมากไหมท่านพี่
โอ้ยถ้าแรงขนาดนี้ก็รีบเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ
อะไรกันวะเนี่ย
ส่วน <coughs> ห้องนี้เป็น <coughs> ห้องนอนหนูเอง
ท่านพี่ ตรวจดูสิ
ตรงนี้ มี
มีอะไรอ่ะ
นี่ไง ฝาผนังมันมีรอยขีดข่วนแสดงว่าห้องเนี้ย แรงมากนะมันแรงมากเลยใช่ไหมท่านพี่
ใช่
เวลาเขาโมโหนะเขาจะ มาขีดข่วนตรงนี้มันเป็นรอยแห่งการความแค้น ถ้างั้นทุกคนพร้อมนะ พนมมือขึ้น
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สปีทั้งหลายถ้าไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดให้ถอนละโลภโกรธหลงออกแล้วปล่อยวางนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้ถึงสัตว์ปีกทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
น่ากลัวมากเลยนะคลื่นมันแรงมากเลยนะท่านพี่
ใช่
นะ
คือแรงมาก
แต่วันเนี้ยน้องหญิงนะแต่งตัวสวยไหมมีสีชมพูสีเขียวสี เหลืองไหมน้องหญิงอาดับเก่งมากไหมท่านพี่
เก่งมาก
นะท่านพี่นะ
ใช่
ไปกันเถอะท่านพี่ไปกัน
ไป
ไป ท่านพี่กอดแขนน้องหญิงด้วยน้องหญิงไม่มีแรง
บัวมานี่ นี่ ชอบไปหาหมอที่โรงพยาบาลเหอะตาแกแดงขนาดนี้อะ ถ้าแกมารักษาอยู่อย่างเนี้ยมันไม่หายหรอก
แกฉันทำเพื่อความสบายใจของตัวเองความเชื่อใครก็ความเชื่อมันดี
ฉันเข้าใจแต่นี่แกก็ทำเสร็จแล้วไงเห็นไหมก็สบายใจขึ้นนี่
ยังไม่เสร็จเลย ต้องถวายเสื้อผ้าให้น้องหญิงด้วยเพราะน้องหญิงอะชอบแต่งตัว
เออเอออ่ะทำให้มันเสร็จเสร็จอ่ะ
ลอง เออลองนี้ก่อนนะเดี๋ยวขอไปเอาผ้าก่อน
พี่
อืม
น้องน่ารักนะ
น่ารัก
น้องหญิงน่ารัก
น่ารักมาก
ที่สุดไหมท่านพี่
ที่สุดเลยใช่
ที่สุดนะ นะนี่นะนี่
ใช่
กันท่านพี่นะ
ใช่
อ่ะ
น่า
อันนี้ค่ะอาจารย์น้องหญิง ของมาถวายค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยท่านพี่ดูได้หมวกด้วยนะ
สวย
หมวกสวยไหม
สวยมากเลย
สวยไหม
สวย
อันนี้เหมือนของน้องหญิงเลย
โอ้เหมือนมากเลย
เหมือนมากเลยนี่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 เดี๋ยวน้องหญิงจะเอาไปอาเดบ
ใช่ ได้ ไปได้เลย
อันนี้น่าสวยนะสีดำนะอันนี้นะอันนี้
สวยมาก
อันนี้สีเขียวสวยไหม
สวย
อันนี้อันนี้ก็สีแดงสวยไหม
สวยมาก
สวยมากเลยนะ
ถ้าชอบก็ดีนะคะ
แต่น้องหญิงอยากลองเลยได้ไหมอะท่านพี่ ได้ไหมอะ
อืมพ่อบอกว่าได้
ได้อะเย้แล้วท่านพี่ว่าเป็นสีไหนดีอะท่านพี่
อืม
เฮ้ย
สีนี้
สีนี้เหรอ
ใช
ได้น้องหญิงก็ชอบสีนี้พอดีเลย
่ อ่า
น้องหญิงจะลองอาเดฟดูนะ ดูนะ
อืม
เห็นไหมน้องหญิงอาเดฟเก่งไหมท่านพี่
เก่ง
เก่งมากเลยค่ะ
ดูนะดูนะ
อ่า
ผมหลุดนะ โอ้ย
เอาเป็นไรคะ
เออ
ไม่มีแรงอีกแล้ววะนั่นพี่
เอาเหรอ
โอ้ยถ้างั้นท่านพี่พาอาจารย์น้องหญิงกลับบ้านเถอะค่ะ
อืมได้ได้
แป๊บนึงนะท่านพี่ท่านหญิงลืมผ้าสิ้น
อืม
เอาหมวกด้วยใส่ทับไปเลย
อืม อืมสวย
น้องหญิงไม่มีแรงท่านพี่
อืมไปน้องหญิง มา บาย
ไปเลยท่านพี่ท่านพี่จะหล่นแล้วท่านพี่
โอ้เขาก็ดูน่ารักกันดีเนาะ
แต่เขาไม่ใช่แฟนกันนะดิ
โอ้ยช่างเถอะนาอย่างน้อยก็ดูเพลินแล้วกันถ้าฉันลองทำเหมือนน้องหญิงอะจะน่ารักปะ
ฉัน
น้องหญิงน่ารักไหม
เออฉันกลับบ้านดีกว่าเนาะ
น่ารักไหม
ฉันว่านอกจากไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วไปหาหมอจิตเวชด้วยนะ
เฮ้ยแกเล่นกับฉันหน่อยดิ
ได้
น่ารักไหม
สวย ไปแล้วฉันกลับบ้านดีกว่าไปเหอะไม่ได้ไม่ไม่ได้ว่ะเออไปหาหมอทั้งคู่แหละฉันว่า
เออไปหาหมอก่อนดีกว่าใช่ เอาไปบ๊ายบาย
ไม่ใช่คนเชื่อมจิตเลยไม่มีสิทธิ์เชื่อมใจ
โอ้ยฉันอะนัดคนมาดูตัวฉันตอนสี่โมง
แล้วคนมาดูตัววะ
เออใช่ใช่
เออ เนี่ย
ให้
ถอนรักโลภโกรธหลง
ช้าเกิน ไม่เจอรักโลก
ขออำนาจพระพุทธธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมดให้สัตว์ปี เอาใหม่เอาแบบแบบซ้อมนะขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญ
อ่านเถอะอ่านเถอะ
ขออำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งสองที่มีทั้งหมด ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ท่านพี่ท่องบทสวดจำบทสวดไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเซ็งเกิดในโทรศัพท์
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้ง สิ่งทั้งหลายอยากเป็นว่าตายเกิด
อยาก
ด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สัตว์ปีกทั้ง
อยากเป็นว่าตายด้วยอำนาจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
สัตว์ปีก ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะอ้าเลย
หมวกด้วยใส่ทับไปเลย
สวย
มึงจะชม